皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เอง วันนี้เราอยู่ในเกม มายคราฟ จะเป็นอย่างไรถ้าเรากินอาหารแล้วเราจะได้เอฟเฟกต์สุดโหดนั่นเองค่ะทุกคน เย้ ซึ่งเราไม่ได้ test ตัว Datapack นี้มาเลยนะคะ ขอสารภาพว่ารีบมาก รีบสุดๆเลย ตอนนี้รีบมากๆเลยนะคะ ก็โอเคค่ะ เริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ รีบเล่นรีบไปนะคะ โอเค ก็เขาบอกว่าถ้าเรากินอาหารเราจะได้เอฟเฟกต์สุด OP อ่ะทุกคน ซึ่งเราไม่รู้ว่า OP นี่มีอะไรบ้าง เป็นอะไรไงไม่ทราบ <laughs> ไม่ทราบไม่ได้ test เลยนะ ติดไหมยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ <laughs> น่าจะติดนะคะทุกคน โอเค ก็มาตัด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 ฉับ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 นะคะ รีบกันนิดนึง โอเค แล้วก็ทำโต๊ะ craft อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปปิดคลิป อ๋อยังยังใจเย็นใจเย็น รู้สึกวันนี้แบบพูดเยอะเนาะ มันก็แล้วแต่อารมณ์ทุกคนบางทีแบบพูดน้อยบางทีก็พูดเยอะนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเจอ น้องแกะนะคะ ขิดแล้วตัวหนึ่งอุ๊ย อันนี้ถือเป็นอาหารไหม <laughs> อย่าไปกินเลยดีกว่านะ เจอไก่นะคะ บลาบลาบลาแถวนี้มีสัตว์เยอะมากเลย สัตว์เยอะมากเลย จะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันแบบตัวเอฟเฟกต์เนี่ยมาในรูปแบบสุ่มหรือเปล่านะคะทุกคนก็ไอ้ยะตายแล้ว คิดกันให้หมดเด้อ ไป แล้วก็ตัดไม้เพิ่มนะคะทุกคน เรามาตรงนี้กันก่อนนะ ทำอะไรดีนะ แป๊บนึงนะ หาหินขุดกันดีกว่าทุกคน ตรงนี้มีอยู่ ขอสัก8ก้อนนะคะ พอได้หิน8ก้อนแล้วเราก็จะเอาไปทำเป็นเตาเผาเนี่ยทุกคนนะ รู้สึกวันนี้อัดคลิปแบบ full energy มากนะคะ มี energy เยอะ <laughs> แต่ว่าแบบหลายๆคลิปที่ผ่านมาอาจจะแบบมุงแง ประมาณนั้นอะโอเค ได้หินแล้วเนาะ มาค่ะ โต๊ะครับเราอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้ป่ะ yes yes แล้วก็ทำเป็นเตาเผานะคะทุกคน เรียบร้อยแล้ว มา เรามาเผาอาหารกันดีกว่านะทุกคนนะ แต่ว่าไม่มีถ่านเลยฮะ สงสัยคงต้องตัดไม้นะคะ เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงชั่วคราวของเราเนี่ยค่ะทุกคน โอเค ตัดไม้ไปนะคะ ยาวไปยาวไปเนาะ ชิบๆอ๋อ เดี๋ยวนะ นี่ไปเผาก่อน จะได้ไป charcoal นะคะ รู้สึกว่าหลายๆคลิปที่ผ่านมาเราทำ charcoal บ่อยมากเลยทุกคน แบบไม่ค่อยจะเจอถ่านเลยนะคะ ก็ได้แต่ charcoal มาเว้ย นั่นแหละ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่มี charcoal อยู่ในคลิปนะคะ เทียบกับตอนแรกๆที่แบบไม่มีการทำ charcoal เลยเนาะ ช่วงแรกๆที่ทำนะคะ มาได้ charcoal แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราเอาไปทำเจ้านี่ เอาไปเผานะคะ อันนี้นี่นี่ อันนี้ไปเผาไปเผาแล้วระหว่างที่เรารอเผาเนี่ยเราก็ตัดไม้นะคะ แต่ว่าอัปเกรดอุปกรณ์หน่อยแล้วกันเนาะทุกคน ทำไมเรารู้สึกได้ว่ามันใกล้จะมืดแล้วนะ หรือว่าคิดไปเองก็ไม่รู้ทุกคน เอ๊ะ คิดไปเองมั้ง โอ้ได้เนื้อไก่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองกิน โอ้ กินก็ไม่ได้อีก อิ่มเหลือเกิน เราต้องทำไงเราถึงจะหิวคะเนี่ย คือตัว Data Pack มันแกล้งเราหรือเปล่าแบบว่าเราแบบกินไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะ วันนี้ไงหิวแล้วนะคะทุกคนสักครู่หนึ่งนะ ขอแบบหิววันนี้หน่อยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวกินเนาะ มันจะได้ไม่เปลืองนะคะ เพราะว่าอาหาร โอ้ย sapling ตก ไอ้บ้าเอ้ย คิดว่า creeper <laughs> คิดว่า creeper ตกใส่ creeper ย่อส่วนอะไรเงี้ย เอ้ย น่ากลัวจังเลย ฟึบฟับฟึบฟับนะคะ ไอ้จื้อได้แล้ว วิ่งมาเลย มาเลย มาตรงนี้เลย แล้วก็ เอาอันนี้นะคะ ต่อไปเรากินเลยดีไหม ขี้เกียจรอแล้วอ่ะทุกคนนะ ขี้เกียจรอละ กินเลยก็ได้นะคะ มางำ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  เอฟเฟกต์ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ Data Pack ไม่ติดเหรอ เอ๊ะ <laughs> นั่นนี้ Are you serious serious ไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะ โอ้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  โอ้โอ้อย่าบอกนะว่าไม่ติดนะ อย่าบอกนะ แป๊บนึง แป๊บนึงนะทุกคนนะ สักครู่ขอเวลาสักครู่หนึ่ง โอเคค่ะทุกคนไป test มาใหม่แล้วนะคะ รู้ไหมว่าอะไรมันเป็นข่าวร้ายสุดๆเลย มันไม่ต้องไปเผาทุกคน <laughs> มันไม่ต้องเผาเว้ย ขอร้อง ขอร้องเลยนะ คือต้องแบบเป็นเนื้อดิบๆมา แบบดิบๆเลย นั่นแหละ ไอ้บ้าเอ้ย แล้วเผาไปตั้งเยอะเลยแน่ เอ้ย หมอหอนแล้วนะ หมอหอนแล้วนะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวลองกินให้ดูนะคะ อย่างเงี้ย งำเนี่ย jump boost อะไรต่อ เอา jump boost 2 เอา jump boost เอา jump boost เหมือนเดิม เอาแล้วเนื้อซ้ำไม่ได้นะ <laughs> อ๋อ ต้องเป็นคนละอย่างกัน โอ้ยตายละ รู้สึกว่าเป็น Data Pack ที่ทรหด <laughs> มงแงโอเคก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนื้อวัวเนี่ย ก็ต้องมาเดาอีกใช่ไหมว่าเนื้อวัวมันให้อะไรกับเราใช่ไหมคะ ก็โอเค ได้มาเฮ้ยลูกวัวเหรอ ทำไมมีลูกวัวด้วยวะ ทำไมไม่เคยเห็นลูกวัวเลยอะทุกคนน่ารักจังเลย ไปแล้วไปหาอาหารอย่างอื่นกินกันแล้วกันนะคะทุกคนก็เช่น แอปเปิล แอปเปิล ต้องหาแอปเปิลยังไงเอ่ย ตัดไม้ถูกไหม เดี๋ยวมันก็ตกลงมาเองถูกไหม ก็นะคะ อยากได้แอปเปิลมาก เผื่อว่ากินแล้วแบบได้สถานะแบบโหดๆอะทุกคนนะ หาสัตว์อื่นแล้วกันนะคะ เมื่อกี้ไก่แถวนี้ก็แบบน่าจะหมดโลกไปแล้วล่ะ <laughs> เราน่าจะแบบฆ่าไก่ไปหมดแล้วนะ อุ้ยมีหมูด้วยทุกคน เยี่ยมไปเลยนะคะ จะได้รู้ว่าอะไรเนี่ยมันเพิ่มอะไรได้บ้างเนาะ รู้สึกว่ากินครั้งเดียวก็จบเลยใช่ไหม เพราะว่าเนี่ยมันเพิ่มต่อไม่ได้แล้วอะ เพราะสถานะอยู่กับเราไปตลอดเลยนะคะ อ๋อ ก็กลายเป็นว่าเราสามารถกินเนื้อดิบได้เลยนะคะทุกคน โดยที่เราไม่ต้องไปกังวลอะไรเนาะ ซึ่งด้านล่างนี้ น่ากลัวอยู่นะ ไม่กล้าลงอะ เอโต เอ ไงดีนะ แต่ว่าก็มีของอยู่นะ แต่ไม่เอาดีกว่านะทุกคน ไม่ได้อยากลงเหมืองเลยอ่ะ EP นี้เนาะ ตอนนี้มีหมูเต็มเลยนะคะ ไปแถบนั้นกันดีกว่า แถบนั้นมีเนื้ออะไรให้กินบ้าง หรือเราไม่ควรไปแถบนั้นวะ ช่างมัน อ่ะ เราลองกินเนื้อวัวแล้วกันนะคะ ง่ำ เนื้อวัวให้ speed กับเราเองทุกคน นี่เลยนะคะ เราก็วิ่งเร็วขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นเนื้อ หมูนั่นเองอ่ะ ลองกินมา ง่ำ เอาไม่เห็นเพิ่มอะไรเลย เอาทำไมอ่ะ เอามันตุ่นเลยละทุกคน โอ้ชีวิตฉัน ทำไมฉันต้องเจออะไรอย่างนั้นด้วย เขาร้อง อ่ะ ไป โอ้ เนี่ย เมืองนี้ค่อยน่าลงหน่อยนะคะ นี่ เราอัปเกรดอุปกรณ์นะ จบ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 มา โอ้ เขินเลยตอนแรก <laughs> เขินเลยอะแบบว่ามั่นใจมากเลยนะเว้ยตรงนี้ไม่เหล็กด้วย ขุดไปเลยนะทุกคนนะ แล้วก็เราไม่ต้องเอาถ่านนะคะ เพราะว่าเรากะว่าจะไม่ลงเหมืองไว้ EP นี้ หรืออาจจะลงนิดนึง ถ่านก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น โอ้ มี jump boost ก็ไม่ได้ช่วยกระโดดสูงขึ้นเลย ขอร้อง สูงแค่นี้เธออย่าสูงอะ <laughs> โอเค ไป มีเนื้ออะไรอีกอะเนื้อหมดตัวแล้วเนี่ยทุกคน อยากได้ เฮ้ย เนื้อปลา ไอ้เจ้าปลา ตายแน่แกะ ตายแน่ อ่ะ กินปลานะคะ ปลาให้ ไม่เห็นให้อะไรเลยวะ ขอร้อง เอ้า หลอกฉันเล่นมันเนี่ย มันต้องกินได้เต็มเหรอ เนี่ยไม่ได้อะไรเลย เอ้า the fuck โดนตุ๋นเหรอโดนตุ๋นอีกแล้ว หรือว่าฉันกำลังตุ๋นตัวเองอยู่ หรือเปล่า <laughs> ฉันตุ๋นตัวเองอยู่หรือเปล่า อ่ะในนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคน ปล่อยไปเถอะ ไป ทิ้งไป อ่ะ ไม่เอา ก็มืดแล้วนะคะ โอ้ย ไม่เห็นละ อยากเจอหมู่บ้าน แบบกินเบอร์รี่หรือว่าอะไรนะคะ โอ้ย ทำไมมันไม่มีอะไรที่มันเพิ่มเลยวะ อย่าบอกนะว่ามีแค่2เอฟเฟกต์เนี่ยเขาร้อง คงไม่ใช่อย่างนั้น เนื้อวัวเรากินไปแล้วถูกไหม เดี๋ยวเราต้องลองกินเนื้อหมูใหม่แล้วล่ะ เนื้ออะไรวะที่มันกินแล้วมันแบบอันนั้นอะโอ้ยไม่ใช่เนื้อวัว คือเราว่าไม่น่าจะมีแค่2เอฟเฟกต์นี้นะ เอาละ เอาละ มันเกิดอะไรขึ้นกับเกม มายคราฟ ฉัน ขอร้อง อย่านะ อุ้ย ถ้ากินเนื้อซอมบี้อะทุกคน ทุกคนว่าไง อ่ะ ให้หมาจัดการแล้วกันฮะ ซอมบี้ แก ซอมบี้เหรอ ซอมบี้แล้วไง อุ้ย เนื้อซอมบี้น่ากินฝุดๆเลย อ่ะ กินไป อุ้ย ติด hunger แล้วก็ติด strength ติด strength ด้วยนะคะทุกคน ก็คือเราแบบโจมตี แรง ใช่ไหม โอ้โห แรงจริง แรงจริง เชื่อ อ่ะ ก็ติดหิวด้วย เนื้อหมูไม่เพิ่มจริงด้วยว่ะเขาลืมหรือเปล่านะหรือว่ามีเราที่มั่วอยู่คนเดียว อ๋อเย่ไป วันนี้มี sugar cane นะคะเก็บไปเล่นๆแล้วกันเนาะโอเคในเมื่อเนื้อซอมบี้นะคะเพิ่ม strength ให้กับเรานั่นเองเราต้องขอบคุณเนื้อซอมบี้มากๆเลยนะคะแบบ น้องมีประโยชน์ก็วันนี้แหละเอาจริงๆเลยนะคือน้องมีประโยชน์มากเลยตอนนี้ทุกคนแล้วก็น้องจะมีประโยชน์อีกก็ต่อเมื่อเราลง mod อันนั้นมาไว้ทุกคนแบบว่า อะไรนะ ที่ว่ามันเป็นแบบสมมติว่าเราเผาเนื้อซอมบี้เราจะได้เป็นหนังถูกไหม แล้วยิ่งแบบถ้าควบคู่กับ mod backpack นะคะก็จะได้ทำกระเป๋าแบบง่ายๆเลยเว้ยทุกคนนั่นแหละคือน้องมีประโยชน์ก็แบบแค่ตอนมี mod พวกนั้นน่ะแถวนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะไม่เห็นมีเบอร์รี่เลยว่ะกินอาหารธรรมดามากแล้วกันเนาะนี่รู้สึกว่าตัวเองแบบคล่องแคล่วว่องไวนะคะแล้วก็กระโดดสูงด้วยว่าแถวนี้มีวัวเต็มเลยทุกคนไม่เอาอะทำไมไม่มีเบอร์รี่เลยวะวันนี้ไม่เห็นมีเบอร์รี่เลยทุกคนอ๋อ ทุกคนมองเห็นไหมคะเดี๋ยวเรา ปักท็อตให้นะถือให้อะ ช่วยได้เยอะแหละนี่คือแบบวิ่งเล่นไปเรื่อยๆแล้วนะวิ่งเล่นต่อไม่รอแล้วนะนี่อะไรอ่ะ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งนะ มีอะไรเรากินได้บ้างอีกมีอะไรเรากินได้อีกบ้างไม่ได้บ้างอีก ปลาจากน้องหมีนะอันนี้ คุณลุง NPC โอ้ยคุณลุง เสียงอะไรวะตกใจหมดเฮ้ยไอตัวนั้น ไอ้ หมีมากับลูกหมีมากับลูกไม่ drop อะไรให้เลยไอ้เต้าตัวนั้นแกเสร็จฉันฉันเร็วกว่าแกแน่นอนไอ้เจ้าเอาช้าซะละเอาเวรกรรม ไม่น่าเลยเศร้าไม่น่าไปไฟกับมันเลยว่ะไปดูข้างหน้านี่เราเจอ NPC นะคะเมื่อกี้คลิปมันมีปัญหานิด นึงอ่ะ โอ้โหคลิปมีปัญหานิดนึงทุกคนแบบว่าวิ่งมาแค่แป๊บเดียวเองแล้วก็เจอหมู่บ้านเลยว่าบอว่าบอไอ้โอ้โห ขนาดมีสถานะอันนี้แล้วนั่นเนี่ย ก็เรามาดูกันว่าในหมู่บ้าน NPC เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะมีอะไรที่หนูสามารถกินได้บ้างหนูขอเป็นอาหารที่แบบอร่อยอร่อยเลยโอ้ยน้องแมวรักอีกแล้วอ่ะคุณลุงไม่มีอะไรให้หนูเลยเหรอ ลุงเออ คุณลุงอุ้ยไป ติดเอฟเฟกต์นี้จากไหนอะเอฟเฟกต์ขุดอันนั้นปะ เขาเรียกเอฟเฟกต์อะไรอะอุ้ยมี potato นะคะมีมันฝรั่งอยู่ตรงนี้ มีมันฝรั่งกินแล้วล่ะทุกคนเอ๊ะบ้านไหนยังไม่ได้เข้าบ้างโอ้ยบ้านนี้แบ่งไปเลยอะขอโทษนะลุงหลังนี้เข้ายังไม่เข้าเลยไม่มีอะไรเข้าแล้วหลังนี้ยังไม่ได้เข้าเลยอู้ ไม่มีอะไรวะคาดหวังไว้เยอะนะกับหมู่บ้าน NPC อะ แต่หมู่บ้านนี้ไม่มีอะไรเลยเว้ย อุ้ยเจ็บว่ะอุ้ย ติด slowness ตกใจหมดโอเคเรามากินมันฝรั่งกันนะคะไม่ได้อะไรหรอ หรือว่าเราติดเอฟเฟกต์เยอะเกินวะ หรือว่าเราต้องสุ่มหรือว่าอะไรยังไงวะเริ่มมั่วแล้วนะมั่วแล้วนะมั่วแล้วนะแล้วเอฟเฟกต์นี้จู่ๆได้มาจากไหนอะมันคือเอฟเฟกต์อะไรนะขุดเร็วหรือเปล่าเอโตต้องลองขุดหินดูอ๋อนี่ ขุดเร็วจริงด้วยสวยโลน แล้วก็มากินนี่ใหม่เนี่ยมันฝรั่งไม่เห็นเพิ่มเลยอะหรือว่าต้องเอาไปนี่ก่อนมาอ่ะลองเอามันฝรั่งไปเผาก่อนแล้วก็อย่างอื่นเรากินหมดแล้วใช่ไหมโอ้ยหวังว่ามันฝรั่งจะเพิ่มนะ มันฝรั่งเพิ่มอันนี้มานะคะอุ้ยเป็นโล่เชดเชดนี่อะไรอุ้ยอุ้ยแครอทละมีแครอทด้วยทุกคนมาเดี๋ยวกินแครอทกันดีกว่านี่กินเลยเอาไอ้ <laughs> แครอทไม่เพิ่มเลยเลยอะ เอา เศร้าอะช่างมันละไปดีกว่าโอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะใครอยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปเลยนะบ๊ายปุย